ค่ะนักเรียนคุณครูแป้ง จะพานักเรียนมาระบายสี ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วที่เราวาดรูปพร้อมคุณครูแป้งนะคะ เรามาเริ่มระบายสีกันเลยนะคะให้นักเรียนใช้สีไม้ อุปกรณ์ก็คือ 1 สีไม้ 2 กบเหลาดินสอนะคะ ให้นักเรียนเลือกสี2สีคือสีน้ำเงินแล้วก็สีฟ้านะคะเราจะระบายพื้นหลังก่อนหรือว่าพื้น background ก่อนนะคะก็คือน้ำให้นักเรียนขีดแบ่งครึ่งค่ะ ตามคุณครูแป้งเลยนะคะไม่ต้องขีดเข้มมากนะคะ แล้วก็ให้นักเรียน ทำเป็นเส้นขมวดหมุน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 นะคะ หมุนเลย ไม่ต้องกดเข้มมากนะคะ ทำไปให้เต็มเลยค่ะเต็มที่เรา ขีดไว้ครั้งแรก นักเรียนทำตามคุณครูแป้งได้เลยนะคะ หมุนเลยค่ะ หมุนหมุนเขาเรียกว่าเส้นขมวด หมุนไปเรื่อยๆเลยค่ะจนสุดที่เรา ถ้าใครอยากให้ขมวดใหญ่เองก็ทำแบบใหญ่ๆแบบนี้นะคะ หมุนไปเรื่อยๆเลย ทำตามคุณครูแป้งเลยนะคะ ถ้า ถึงส่วนที่เราวาดรูปพวก ปลาพวกหอยเต็งก็ต้องเว้นไว้นะคะไม่ต้อง ระบายหมด ให้นักเรียนหมุนจับแล้วก็หมุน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  นี่ค่ะเราก็จะถึงเส้น แบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ ซ้ายขวา หมุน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  นักเรียนทำตามคุณครูแป้งเลยนะคะ หมุนไปเลยค่ะ ใช้สีน้ำเงินก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวด้านบน เราใช้สีฟ้า หมุนหมุนหมุนเขาเรียกว่าการขมวด เทคนิคการขมวดเส้น หมุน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 ไม่ใช่นักเรียนหมุนใหญ่แบบนี้ไม่ได้นะคะก็คือหมุนเล็กๆค่อยๆหมุนเอานะคะ ค่อยๆหมุนเอา แล้วก็ฝั่งนี้ ตรงไหนที่เป็นส่วน ของพวก สัตว์ทะเล หรือว่าพวกปะการังเต็งก็ต้องเว้นไว้นะคะไม่ต้อง ระบายทับ นี่ค่ะเราก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะได้ฝั่งหนึ่งแล้วค่ะ อีกฝั่งทำเหมือนกันเลยค่ะ ทำเหมือนกันเลยหมุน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  เว้นพวกปลาไว้นะคะไม่ต้องระบายทับ นี่ สีนักเรียนคนไหนทู่นักเรียนก็สามารถเหลาได้เลยนะคะ เขาเรียกว่าการขมวดเส้น ให้เป็นวงกลม สามารถหมุนซ้ำกันได้นะลูก แบบนี้ค่ะ เหมือนกันค่ะทำให้เต็มเลยนะคะ ให้เต็มพื้นน้ำเลยพื้นน้ำเราเป็นแบบไหนทำเหมือนกัน หมุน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  นี่เห็นไหมคะเสร็จแล้วค่ะเราก็จะได้ พื้นน้ำทะเลของใครที่ ยังเห็นสีขาวๆหน่อยเตงก็ต้องหมุนเหมือนเดิมหมุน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 อย่าระบายนะคะให้นักเรียนหมุน หมุนเป็นวงกลมซ้อนกันหลายๆรอบ โอเคต่อไปสีฟ้า สีฟ้าที่เราเตรียมไว้นะคะ ทำเหมือนกันค่ะ ขมวดขึ้นไป หมุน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  นักเรียนสามารถเอามาผสมกันได้เลยนะคะ หมุนทับสีน้ำเงินได้เลย หมุนทับสีน้ำเงินไปเลยค่ะ เขาเรียกว่าการผสมสี หมุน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 มาหาสีน้ำเงินได้เลยนะคะ หมุนซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมา หมุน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  เอาให้สุดเลยนะคะ สุดขอบน้ำนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าการระบายพื้นน้ำหรือว่า background ด้านหลังนะคะ เพื่อที่จะเหลือพวกตัวปลา จะได้ดูแบบน้อยๆลง หมุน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  ทำสีตามคุณครูแป้งเลยนะคะ เดี๋ยวส่วนที่เป็นพวกสัตว์ใต้ท้องทะเล คุณครูแป้งจะให้นักเรียนสามารถคิดสีเองได้เลย แต่พวกส่วนพวกน้ำ ท้องฟ้า พวกปะการัง แล้วก็พวกทราย ก้อนหิน ให้นักเรียนทำตามคุณครูแป้งนะคะ หมุนเลยค่ะ หมุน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  หมุนไปให้เต็มเลยนะคะ ที่เราแบ่งครึ่งไว้ พื้นน้ำจะได้เป็นสองสี มีสีน้ำเงินแล้วก็สีฟ้า นี่เราจะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ฝั่งหนึ่ง เหลืออีกฝั่ง ทำเลยค่ะ สีของใครทู่เหลาเลย นี่ ทำต่อนะคะ หมุนไปให้เรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเต็ม พื้นน้ำของเราก็จะใช้เทคนิคการระบายแบบขมวด เส้นขมวด หมุนไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆให้เต็มเลย ส่วนไหนที่เป็นพวกสัตว์ใต้ท้องทะเลเต็งต้องอย่าทับ อย่าระบายทับนะคะ ให้เว้นไว้เหมือนคุณครูแป้ง หมุนเลยค่ะ หมุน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  เดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำท้องฟ้า ท้องฟ้าของเรา ส่วนนักเรียนคนไหนที่ไม่มีท้องฟ้าไม่เป็นไรนะคะ คุณครูแป้งมีท้องฟ้า คุณครูแป้งวาดเรือกับพระอาทิตย์เพิ่ม ปลาหมึกแล้วก็แมงกะพรุน นักเรียนสามารถหมุนทับสีน้ำเงินได้เลยนะคะ เขาเรียกว่าการผสมสี หมุนเหมือนกัน หมุนเหมือนกันเลยค่ะ หมุนเหมือนกันเลย ถ้าส่วนไหนที่เหลือสีขาวเยอะ นักเรียนก็สามารถหมุนซ้ำได้นะคะ นี่เราได้แล้วค่ะ น้ำใต้ท้องทะเล ต่อไปเราจะมาทำท้องฟ้ากันนะคะ ท้องฟ้าให้นักเรียนเตรียมสีฟ้า แล้วก็สีเหลืองนะคะ สีส้ม เตรียมให้เรียบร้อย ฟ้าเหลืองส้มนะคะ อันดับแรกใช้สีฟ้าก่อนนะคะ สีฟ้า ต่อไปเราจะระบายเป็นแนวเฉียงนะคะ เฉียง เส้นเฉียงของเราจำได้ไหมคะ เฉียง ส่วนนักเรียนคนไหนที่ไม่มีท้องฟ้าไม่เป็นไรนะคะ ทำแต่พื้นน้ำอย่างเดียวได้เลย เห็นไหมคะ เส้นเฉียง ระบายไปให้เต็มเลย เฉียงนะคะ อย่าระบายเป็นแนวตั้งนะ นี่เส้นเฉียง ให้เฉียงไปทางเดียวกันนะคะ นักเรียนเฉียงไปทางเดียวกัน สมมติว่านักเรียนไม่เฉียงไปทางเดียวกันเส้นก็จะขัดหรือเส้นตัดกันนั่นเอง จำได้ไหมคะ เส้นตัดกัน ตอนนี้คุณครูแป้งให้นักเรียนระบายเป็นเส้นเฉียงก่อน นี่เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ท้องฟ้าส่วนไหนที่ไม่เข้มนักเรียนก็สามารถระบายทับได้เลยค่ะ ซ้ำได้เลย ซ้ำได้เลย แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาทำสีเหลืองหรือพระอาทิตย์ เฉียงเหมือนกันค่ะ ระบายเป็นเส้นเฉียง ระบายออกมาข้างนอกเลยนะคะ เฉียง ทับสีฟ้าได้เลย เฉียงนะคะ นี่เราจะแบบนี้นะคะ เป็นแสงพระอาทิตย์ส่องลงมา แล้วก็สีส้มค่ะ สีส้ม ระบายตรงพระอาทิตย์ เส้นเฉียง เข้มหน่อยแล้วก็ค่อยๆเบามือลง เขาเรียกการไล่น้ำหนัก นี่เราได้แบบนี้แล้วนะคะ ใช้สีส้มลงมาด้วย ทำเป็นเส้นเฉียง นี่ได้แล้วค่ะ แสงพระอาทิตย์โดนพื้นน้ำ เราก็ต้องมีสีเหลือง เราใส่สีเหลืองผสมไปด้วยค่ะ ตรงข้างบน หมุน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  อันนี้ก็หมุนต่อลูก ทำเป็นเส้นขมวด หมุนทับสีฟ้าไปได้เลย เห็นไหมคะ เราก็จะได้แสงพระอาทิตย์ส่องลงมาจากน้ำ เราก็จะเกิดสีเหลือง นี่ได้แบบนี้นะคะ หมุนนะคะ อย่าระบายเป็นพวกแนวตั้งแนวนอนนะ ให้หมุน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  นี่เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราจะมาทำพื้นทรายและก้อนหินกันนะคะ ไปเรามาทำก้อนหินนะคะ ให้นักเรียนใช้สีน้ำตาล นี่ค่ะ มีเข้มแล้วก็อ่อนนะคะ สีน้ำตาลเข้มแล้วก็อ่อน เริ่มจากสีเข้มก่อนนะคะ ให้นักเรียนระบายเป็นเส้นตัดกัน จำได้ไหมคะ นักเรียนระบายเป็นเส้นเฉียงก่อนเลย เฉียง จะเฉียงจากซ้ายไปหาขวาหรือขวาไปหาซ้ายก็ได้นะคะ เส้นเฉียง ขีดจากซ้ายไปหาขวาหรือว่าขวาไปซ้ายก็ได้นะคะ ขีดซ้ำได้เลย นี่ค่ะ ต่อไปเฉียงจากขวาไปหาซ้ายบ้าง เส้นตัดกันเราก็จะตัดกัน เห็นไหมคะ เส้นของเราก็จะเกิดความตัดกัน นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เส้นจะประสานกันหรือว่าตัดกันนะคะ ตอนแรกคือเราจาก ขวาไปซ้ายหรือว่าซ้ายไปขวาก็ได้นะคะ สลับกัน อีกฝั่งเหมือนกันค่ะ อีกฝั่งทำเหมือนกัน เห็นไหมคะ ขีดขึ้น ขีดขึ้นข้างบน ขีดขึ้นด้านบนนะคะ ฝั่งไหนยังไม่เห็นสีขาวอยู่ก็เตงก็ขีดนะคะ นี่เราจะได้ฝั่งนี้แล้ว ต่อไปอีกฝั่งค่ะ อีกฝั่งให้เส้นประสานกัน สีของใครทู่นักเรียนสามารถเหลาได้เลยนะคะ แล้วก็ทำตามคุณครูแป้งนี่ไงคะ เส้นประสานกันแล้ว สีอ่อนของเราก็คือเอามา ระบายทับหรือว่าทำเหมือนเดิมลูก ทับกันเลย ส่วนไหนที่เห็นสีขาวๆนักเรียนก็สามารถระบายทับได้เลยนะคะ ซ้ายไปขวา ขวาไปซ้าย โอเค อีกฝั่ง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เราได้แล้วก้อนหิน2ก้อน ต่อไปเราจะมาทำทรายกันนะคะ ทรายให้ใช้สีน้ำตาลอ่อนสุดนะคะ ระบายเป็นเส้น แนวนอน เป็นแนวนอนเลยนะคะ แนวนอน โอเค เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เราระบายส่วนที่ใหญ่ที่สุด ก่อน เราก็จะเห็นพื้นที่ส่วนเล็กๆของเราอย่างเช่นพวกปลา พวกแมงกะพรุน พวกเต่า เราก็จะเหลือพื้นที่น้อยลง ให้นักเรียนทำตามคุณครูแป้งแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วส่วนที่เหลือให้นักเรียนสามารถคิดดีไซน์ออกแบบสีเองได้เลยค่ะ นักเรียนคนไหนที่ทำตามคุณครูแป้งได้แบบนี้แล้วก็สามารถระบายสีพวกเต่าหอย ปลาแมงกะพรุนได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ทำได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะของคุณครูแป้ง เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน นักเรียนสามารถทำตามคุณครูแป้งหรือว่าคิดเองได้เลยนะคะ โอเคค่ะ